สวัสดีครับ ผมจ่าสิบเอกเชิดศักดิ์ เถียนเพ็ง เป็นครูแผนกสื่อสาร สอนเรื่องการสื่อสารทางสาย เครื่องโทรศัพท์สนาม TA1 PT กล่าวทั่วไป เครื่องโทรศัพท์สนาม TA1 PT เป็นเครื่องโทรศัพท์สนามกำลังงานเสียงขนาดเล็ก น้ำหนักเบาเคลื่อนที่ง่าย ใช้ได้ทุกสภาพอากาศและพื้นที่ส่วนมากใช้กับสายโทรศัพท์สนาม ปฏิบัติงานในพื้นที่เขตหน้า ทำงานร่วมกับเครื่องโทรศัพท์สนาม หรือเครื่องสลับสายโทรศัพท์สนาม ระบบหม้อไฟประจำเครื่อง LB คุณลักษณะทางเทคนิค 1. ระยะติดต่อ 3.5 ไมล์หรือ 10-16 กิโลเมตร 2. ขีดจำกัดการทำงาน 10 เดซิเบล 3. ย่านความถี่เสียง 300-4,000 เฮิรตซ์ 4. มีสวิตช์กดพูดอันเล็กด้านข้าง 5. ไฟเรียก 65-90 โวลต์ 20 เฮิรตซ์ 6. สวิตช์กดเรียก เจเนเรเตอร์อันใหญ่ด้านข้าง 7. วงจรรับสัญญาณเรียกแบบทัศนะรูปกากบาท ปรับไม่ได้ สีขาว และแบบเสียงบัซเซอร์ดังสามารถปรับได้ 8. ไม่ต้องใช้แบตเตอรี่เลี้ยงวงจรปากพูด 9. น้ำหนัก หนักประมาณ 2.75 ปอนด์ 10. ใช้งานในหน่วยระดับหมวด นี่คือโทรศัพท์สนาม TA1 PT มีส่วนประกอบดังนี้คือ 1. ปุ่มต่อสาย 2. สายโทรศัพท์ 3. ปุ่มกดเรียก 4. ปุ่มกดพูด 5. ปากพูดหูฟัง 6. ปุ่มสัญญาณสะท้อนแสงเสียงเรียกเข้า 7. ปุ่มปิดเปิดสัญญาณเสียงเข้า วิธีการใช้งานโทรศัพท์สนาม TA1 PT ขั้นตอนแรก ให้ผู้ปฏิบัติ กดที่ปุ่มกดเรียก เสร็จแล้วให้นำสายโทรศัพท์สนาม WD1 TT สอดเข้าไป เสร็จแล้วปล่อยล็อก สาย ไม่มีขั้วบวกขั้วลบใส่เส้นไหนก่อนก็ได้ เมื่อผู้ปฏิบัติต้องการที่จะเรียกคู่สนทนา ให้ผู้ปฏิบัติกดที่ปุ่มกดเรียกตัวใหญ่2ครั้ง สัญญาณก็จะส่งไปยังปุ่มต่อสาย ส่งไปยัง คู่สนทนา เมื่อคู่สนทนารับก็จะมีเสียง พร้อมช่องสัญญาณเหลือกเป็นสีขาว เมื่อต้องการที่จะสนทนา ให้ผู้ปฏิบัติ กดที่ปุ่มตัวเล็ก ด้านข้าง เสร็จแล้วให้ปรับเพิ่มลดวอลลุ่ม เครื่องโทรศัพท์สนาม TA312/PT คุณลักษณะทางเทคนิคของโทรศัพท์สนาม TA312/PT 1. เป็นเครื่องโทรศัพท์กำลังงานไฟฟ้า 2. เลือกการทำงานได้ 3 ระบบคือ ระบบหม้อไฟประจำเครื่อง LB ระบบหม้อไฟร่วม CB ระบบหม้อไฟร่วมเฉพาะสัญญาณเรียก CBS 3. ระยะติดต่อ 14 ถึง 22 ไมล์ 4. ขีดจำกัดการทำงาน 35 เดซิเบล 5. ความถี่เสียง 300 ถึง 3,200 เฮิรตซ์ 6. ไฟเรียก 90 โวลต์ 20 เฮิรตซ์ ระบบ LB 7. สัญญาณเรียกแบบบัซเซอร์เสียงดัง 8. เมื่อชุดปากพูดหูฟังภายใน H-60/PT เสียใช้ ชุดปากพูดหูฟังภายนอก H-144/U มาต่อแทนได้ 9. น้ำหนัก 9.5 ปอนด์ 10. ใช้งานระดับกองร้อยขึ้นไป นี่คือโทรศัพท์สนาม TA312/PT มีส่วนประกอบดังนี้คือ 1. ปากพูดหูฟัง 2. ปุ่มกดพูด 3. สายโทรศัพท์ 4. ที่ต่อสาย L1 L2 5. ที่ต่อปากพูดหูฟังภายนอก 6. สวิตช์เลือกใช้ไฟ ไฟภายใน INT ไฟภายนอก EXT 7. ปุ่มต่อไฟภายนอก 8. วอลลุ่ม 9. ที่ใส่แบตเตอรี่ BA30 10. ตำแหน่งใช้งาน 3 ตำแหน่ง CB LB CBS LB ระบบหม้อไฟประจำเครื่อง CB ระบบหม้อไฟร่วม CBS ระบบหม้อไฟร่วมเฉพาะสัญญาณเรียก ขั้นตอนการปฏิบัติโทรศัพท์สนาม TA 312 ทับ PT ขั้นตอนแรกให้ผู้ปฏิบัตินำสาย WD1 ทับ TT มาต่อเข้าที่ต่อสาย L1 L2 โดยใช้วิธีการกด สายไม่มีขั้วบวกขั้วลบใส่เส้นไหนก่อนก็ได้ ใส่เข้าไปเสร็จแล้วปล่อยล็อก ขั้นตอนต่อไป เมื่อ ผู้ปฏิบัติต้องการจะเรียกคู่สนทนา ให้ผู้ปฏิบัติทำการหมุน ดึงแกนดำๆออกมาซึ่งอยู่ด้านข้างเครื่อง เสร็จแล้วหมุนตามเข็มนาฬิกา2 รอบ เสร็จแล้วสัญญาณก็จะส่งไปยังคู่สนทนา มันจะมีเสียงพร้อมช่องสัญญาณเหลือบเป็นสีขาว เมื่อผู้ปฏิบัติต้องการจะสนทนาให้ผู้ปฏิบัติ กดที่ปุ่มกดพูดด้านข้าง